ฉันไม่ได้เจอพี่ตาลตั้งหลายปี ไม่รู้ป่านนี้พี่ตาลเขาจะเป็นยังไงบ้าง คิดถึงพี่ตาลจัง โทรหาพี่ตาลดีกว่า
ขอบคุณครับ
ออนโทรมา เอาไงดีวะ เออพี่ครับ เอ่อผมขอยืมสูตรพี่ใส่แป๊บนึงได้ไหมครับ พอดีว่าแฟนผมโทรมานะครับ นะพี่
สูตร
ใช่ครับ เอ่อผมขอร้องละพี่นะแป๊บนึงนะครับพี่ แป๊บนึง
อืมอืมได้ได้
ครับ
พี่ตาล พี่อยู่ไหนคะ ทำอะไรอยู่อะ
อ๋อ พี่กำลังจะออกไปทานข้าวกับลูกค้านะคะ
อ๋อค่ะ โหพี่ตาล เดี๋ยวนี้พี่ตาลมีรถเป็นของตัวเองแล้วเหรอ
เอออ๋อ ใช่ มันจำเป็นอะ เวลาคุยโปรเจกต์กับลูกค้ามันต้องใช้รถยนต์
ออนยินดีกับพี่ตาลด้วยนะคะ ที่นี่เก่งมากๆเลยอะ
อืมแล้ว ออนมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีว่าวันนี้ออนเข้ามาทำธุระในเมืองค่ะ ออนก็เลย เอาผลไม้มาฝากพี่ด้วย เออเดี๋ยวออนอะจะเอาผลไม้ไปส่งให้พี่นะ
ออนไม่ต้องเอามาฝากหรอก อยู่ในเมืองเนี่ยหาซื้อได้ทุกอย่างเลย อีกอย่างตอนนี้พี่ก็ไม่ว่างอ่ะ พี่มีงานต้องคุยกับลูกค้า ออนเอากลับบ้านไปเถอะนะ
ไม่เอาอะ ยังไงวันนี้ออนก็ตั้งใจจะมาหาพี่แล้ว ยังไงออนก็จะเจอพี่ให้ได้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนออนก็จะรอ แต่ถ้าพี่ไม่มาหาออน ออนก็จะนั่งรออยู่ที่ท่ารถนี่แหละ พี่จะต้องมาให้ได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ไม่เป็นไรน้อง พี่ว่าน้องอย่าโกหกแฟนดีกว่านะ พี่ไปละ
ผมไม่เจอออนเขามาสามปี ผมก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ออนเขาจะรังเกียจผมไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พ่อบอกให้หยุดไง ถ้าแกไม่หยุด แกจะเสียใจไปตลอดชีวิต แม่แกรู้แล้ว ว่าแกจะหนีไปกับผู้ชาย แม่แกไม่โอเคนะ ถ้าแกยังจะฝืนไปกับมัน แม่แกจะไม่ยอมไปหาหมอ
พี่ตาล แม่ออนเขาไม่สบาย ถ้าออนไม่กลับไป แม่ก็จะไม่ยอมไปหาหมออีก พี่ว่า
ออนกลับไปเถอะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ออนกลับไปเถอะ
พี่รอออนด้วยนะ ถ้าแม่ออนหายเมื่อไหร่ เดี๋ยวออนจะไปหาพี่ พี่เอาเก็บไว้ใช้นะ
ออน
ออน
พี่ตาล พี่มาแล้วเหรอ หลายปีมานี้พี่เป็นยังไงบ้าง พี่รู้ไหมว่าออนคิดถึงพี่แค่ไหนอะ
พี่ตาล
พี่สบายดี นี่เตยนะ ที่พี่มาวันนี้ พี่จะบอกออนว่า
อะไรนะ พี่
พี่รอออนมาสามปีแล้ว ออนเพิ่งมาหาพี่ พี่คิดว่าออนมีคนอื่นไปแล้ว อีกอย่าง ตอนนี้พี่มีแฟนใหม่แล้ว แล้วเรากำลังจะแต่งงานกันด้วย
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็น
เราคบกันมาปีกว่าแล้ว
พี่ตาล พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะ ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะ
ออน ฉันได้ข่าวว่าพี่ชายแกแต่งงานแล้วเหรอ อืม คิวต่อไปเนี่ย ก็คงต้องเป็นคิวแกแล้วสินะ ฉันเนี่ยอิจฉาแกจริงๆเลยที่ได้แฟนดีๆอย่างพี่ตาลเขาอะ
แกพูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันกับพี่ตาลเราเลิกกันแล้ว แล้วตอนนี้พี่ตาลเขาก็กำลังจะแต่งงานด้วย
แต่งงาน ออน นี่แกไม่รู้จริงๆหรือว่าแกแกล้งโง่เนี่ย แกรู้ไหมว่าพี่ตาลเนี่ยเขาดีกับแกขนาดไหน ออน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่แฟนพี่ตาล แต่เขาเป็นเพื่อนของพี่ตาลเอง
แกพูดอะไรนะ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ออน นี่แกไม่รู้หรอว่าแกโชคดีขนาดไหนที่มีพี่ตาลเขาเป็นแฟนอะ ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วแกทำบุญด้วยอะไร ชาตินี้เนี่ยแกถึงได้แฟนดีๆอย่างพี่ตาลเขา แกรู้ไหม พี่ตาลเขาขับแก๊ปส่งอาหาร ทำงานหนักตั้งแต่เช้ายันค่ำ เพื่อที่จะหาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่แกอะ ทุกวันนี้นะ เวลาฉันเลิกงานเนี่ย ฉันก็เห็นพี่ตาลเขาขยันทำงาน ขับแก๊ปส่งอาหารตลอดเลยอะ แกรู้ไหมว่าแกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยนะ ที่ได้เขามาเป็นแฟนอะ
อะไรนะ แกบอกว่า พี่ตาลเขาขับแก๊ปอยู่ในเมือง
ใช่
เออแล้วแกรู้ไหมว่าตอนนี้พี่ตาลเขาอยู่ที่ไหนอะ
ปกติฉันเห็นพี่ตาลเขาขับแก๊ปอยู่แถวๆสถานีรถไฟอะ ออน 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 อะไรของมันวะ
ออน พี่สัญญานะ ถ้าพี่มีตังค์ พี่จะไม่ทำให้ออนลำบาก
จริงเหรอ
เราเล่น
เอา เอาดีๆ
สัญญาจ้า
พี่ตาล ทำไมพี่ต้องโกหกออนด้วย พี่คอย support ออนมาตลอด คนอื่นเขารู้ไปทั่ว มีแต่ออนคนเดียวที่ไม่รู้ ทำไมนะ ทำไม
ออน ออน ออนร้องไห้ทำไม
พี่ตาล ออนรู้ความจริงหมดแล้วนะพี่ ทำไมพี่ต้องโกหกออนด้วย
ออน พี่ขอโทษ คือ พี่ไม่อยากให้ออนมาลำบากกับพี่ ออนอย่าร้องเลยนะ
ต่อไป พี่อย่าโกหกออนอีกนะ